สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่าน ดิฉันแพทย์หญิงกอบการไพบูลย์ศิลป์เป็นแพทย์ธรรมชาติบำบัดนะคะ American Board Nutrition Wellness เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพ และการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ โภชนาการเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ดังที่หมอได้บอกในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าอาหารที่แม่ทานเนี่ยนะคะ จะมีผลอย่างไรต่อลูกน้อย ในช่วงแรกเกิดเนี่ยทารกก็จะมีภาวะต่างๆ ค่ะ ที่แม่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายบ่อยถ่ายเหลว เรื่องของปัญหานมแม่ และเรื่องของโภชนาการในระหว่างการให้นมแม่นะคะ หมอได้คัดเลือกคำถามที่น่าสนใจและมีคำแนะนำมาฝากให้คุณแม่ได้คลายความกังวลกันค่ะ คำถามแรกค่ะ ดิฉันปั๊มนมแม่แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น บางครั้งต้องให้ลูกกินนมแม่ทั้งที่เย็นๆ คุณค่าน้ำนมแม่ที่ลูกได้รับจะน้อยลงหรือเปล่าคะ ไม่ทราบว่าจะมีผลอย่างไรกับลูกในแง่ของสารอาหาร แล้วจะทำให้ท้องเสียได้หรือเปล่า อุณหภูมิของน้ำนมแม่นะคะก็คือ 37 องศาเซลเซียสค่ะ เท่ากับร่างกายของคุณแม่นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณแม่ปั๊มนมออกมาและนำไปแช่ในตู้เย็น นมจะทำปฏิกิริยากับอากาศค่ะ นั่นก็คือกระบวนการออกซิเดชันนั่นเองนะคะ สิ่งที่อาจจะหายไปบ้างนะคะ นั่นก็คือวิตามินบางตัวและเม็ดเลือดขาวค่ะ ส่วนที่ยังคงอยู่ครบถ้วนเลยก็คือไขมันโปรตีนและน้ำนะคะ ดังนั้นคุณค่าสารอาหารเนี่ยก็ใกล้เคียงกับนมแม่จากอกเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเด็กทานนมแม่ที่เย็นนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่ากระบวนการเก็บสะอาด นมแม่รสชาติไม่เปรี้ยวนะคะ ก็จะไม่ได้ทำให้เด็กท้องเสียแต่อย่างใดค่ะ เพราะการท้องเสียของเด็กนะคะ มักจะมาเกิดจากการติดเชื้อและความผิดปกติของลำไส้ค่ะ แต่ในกรณีเด็กบางคนนะคะ ก็จะไม่ชอบนมที่เย็น ดังนั้นคุณแม่ก็ควรเอานมเย็นนั้น มาแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติ และให้ลูกดูดค่ะ คำถามที่ 2 ค่ะ เด็กที่เกิดครบกำหนด 4-5 วันแล้วยังถ่ายเป็นขี้เทา แสดงว่ากินนมแม่ไม่เพียงพอใช่หรือไม่ เกิดจากสาเหตุของการให้นมแม่ไม่ถูกวิธีหรือเปล่าคะ แล้วเมื่อไหร่ขี้เทาจะหายไป อุจจาระของทารกที่ทานนมแม่แบบไหนถึงจะบอกได้ว่าลูกได้รับน้ำนมที่เพียงพอ คำตอบคือเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าในช่วงแรกเกิดถึง 4 วันแรกเนี่ยนะคะ แมคโคเนียมหรือขี้เทาเนี่ยควรจะต้องค่อยๆหายไป และอุจจาระก็จะมีสีเหลืองปนออกมาในที่สุดค่ะ แต่ถ้าเกิดวันที่ 5 หรือวันที่ 6 อุจจาระยังเป็นสีของแมคโคเนียมหรือขี้เทา 100% นะคะ นั่นอาจจะมาจากสาเหตุของ 1. การที่น้ำนมแม่ไม่พอ หรือเนื่องมาจากการดูดนมที่ไม่ถูกวิธีค่ะ เราจะต้องไปแก้หาสาเหตุกัน ส่วนสาเหตุที่ 2 ของการเกิดขี้เทานะคะ นั่นก็คือเป็นภาวะลำไส้โป่งพองแต่กำเนิดค่ะ ซึ่งต้องได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอเด็กและทำการรักษาต่อเนื่องค่ะ ส่วนจำนวนครั้งของการอุจจาระนะคะก็คือ 5-10 ครั้งจะแตกต่างกันในเด็กแต่ละคนค่ะ ลักษณะของอุจจาระควรเป็นสีเหลืองเหลวนะคะ และไม่มีอาการแทรกซ้อนของเด็กนั่นก็คือมีภาวะการหลับได้ตลอดคืนค่ะ และคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ บางวันดิฉันให้ลูกทานนมแม่ผสมกับนมผง ลูกถ่ายอุจจาระแค่รอบเดียวต่อวันและค่อนข้างแข็ง ไม่ทราบว่าผิดปกติไหมคะ จริงๆแล้วเด็กแรกเกิดควรอุจจาระและปัสสาวะบ่อยแค่ไหน เนื่องจากนมแม่และนมผสมนะคะ มีสัดส่วนของโปรตีนเคซีนและเวย์แตกต่างกันค่ะ โปรตีนเวย์จะทำให้อุจจาระนุ่มและเกิดการถ่ายบ่อย ในนมแม่จะมีโปรตีนเวย์ที่มากกว่าค่ะ ก็เลยจะทำให้เด็กที่กินนมแม่ 100% มีการถ่ายบ่อยและถ่ายเหลว ซึ่งในนมผสมนะคะจะมีสัดส่วนของเคซีนมากกว่าค่ะทำให้ย่อยยากและประกอบกับสารช่วยย่อยที่น้อยนะคะทำให้ทารกที่เสริมนมผสมเนี่ยถ่ายจำนวนครั้งน้อยลงและมีอาการท้องผูกด้วย จึงเป็นเรื่องปกติสำหรับทารกที่ทานนมผสมค่ะ และอย่างที่หมอได้ตอบไปแล้วนะคะ ว่าจำนวนครั้งของการถ่ายอุจจาระนะคะ ก็คือ 5-10 ครั้งต่อวันในเด็กที่ทานนมแม่นะคะ และจำนวนครั้งของการปัสสาวะก็คือ 10 ครั้งต่อวันค่ะ ทารกแรกเกิดนะคะ ควรทานนมแม่อย่างน้อยเป็นเวลา 6 เดือนค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยหลายฉบับนะคะ ที่บอกว่านมแม่ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคภูมิแพ้ในเด็กได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นมแม่ยังมีสารอาหารที่ครบถ้วนและเหมาะกับวัยของทารกค่ะ และยังช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะว่ามีการออกแบบผ้าอ้อมที่รองรับอุจจาระเหลวสำหรับทารกที่ทานนมแม่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยคุณสมบัติของกระเป๋าหลังมีการซึมซับที่ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับเด็กที่ทานนมแม่ค่ะ หวังว่าคุณแม่คงจะได้รับประโยชน์จากการไขข้อข้องใจในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ